สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง ช่องนี้นะครับจะนำหนังสือดีๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟัง โดยเนื้อหาในแต่ละ อี พี ซึ่งมีความยาว สิบ นาทีโดยประมาณ จะเป็นการอ่านเนื้อหาและถ้อยคำจากหนังสือแบบตรงไปตรงมานะฮะ มีเอกลักษณ์เป็นกลิ่นอายของภาษาเขียนที่แตกต่างกันของผู้เขียนแต่ละท่านนะฮะ ผมแนะนำเฉพาะใจความสำคัญของตอนตอนนั้นมาย่อยให้ท่านได้ฟัง ในแต่ละ อี พี จึงมั่นใจว่าเมื่อท่านฟังจบ ท่านจะได้อะไรใหม่ๆมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โดย อี พี นี้เป็นหนังสือเล่มที่มีชื่อว่า สิบสอง กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิต เป็นตอนที่สองของเล่มแล้วนะครับ มีชื่อว่าดูแลตัวเองให้ดี เหมือนเวลาที่ดูแลคนอื่น เมื่อ หนึ่งถึงสองพัน ปีก่อน สังคมความเป็นอยู่ของมนุษย์ยังไม่ได้ก้าวหน้าเหมือนในปัจจุบันนะฮะ ปัญหาส่วนใหญ่จึงเป็นความขัดแย้ง ความป่าเถื่อน หรือการแย่งชิง แต่ในปัจจุบันมนุษย์ได้วิวัฒนาการจนเจริญก้าวหน้าไปมาก แต่กลับมีคนจำนวนมากที่มีปัญหาตรงกันข้าม เช่น การรู้สึกเกลียดตัวเอง เหยียดหยาม อับอาย หรือแม้กระทั่งด้อยค่าตัวเอง จนอาจเป็นปัญหาใหญ่โตตามมา นะฮะ โอเคนะครับผม เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะฮะ ลองจินตนาการดูเถอะครับว่า มีคนป่วยจำนวนไม่น้อยที่แพทย์สั่งยาให้ แต่ก็ไม่ได้กินยาอย่างถูกต้อง กินครบบ้างไม่ครบบ้าง เลิกกินก่อนกำหนดบ้าง หรืออาจไม่กินเลยด้วยซ้ำ แต่ลองคิดดู เรื่องนี้ประหลาดมาก ถ้าคนที่ป่วยไม่ใช่คุณ แต่เป็นหมาของคุณ คุณจะพาหมาไปหาหมอ หมอสั่งยาให้คุณมา แล้วคนส่วนใหญ่มักทำตามแพทย์ และใช้ยาที่แพทย์สั่งให้กับสัตว์เลี้ยงของตัวเอง ดีกว่าตัวเองเสียอีก จากพฤติกรรมนี้ ยากที่จะสรุปเป็นอื่น นอกจากว่าคนเราดูเหมือนจะรักหมาแมว นก และสัตว์เลี้ยงอื่นๆของตัวเอง ยิ่งกว่าตัวเองเสียอีก และหากเราปรารถนาที่จะดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม เราจะต้องเคารพตัวเองก่อน แต่เราไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะว่าเราเป็นสัตว์โลกตกบาป อย่างน้อยก็ในสายตาของพวกเราเอง หากเราตั้งอยู่ในความเป็นจริง พูดความสัตย์จริง เคารพตัวเอง ผู้อื่น และโลกใบนี้ เราอาจจะปฏิบัติต่อตัวเราเอง ดุจเดียวกับผู้อื่น เมื่อ สองพัน ปีก่อน ผู้คนป่าเถื่อนกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้มากนัก ความขัดแย้งมีทั่วทุกแห่งหน การบูชายัญมนุษย์ ไม่เว้นแม้แต่เด็กเป็นเรื่องธรรมดา กีฬาในสนามคือการแข่งขันกันจนตาย และการหลั่งเลือดก็แสนจะธรรมดา ดังนั้นปัญหาศีลธรรมสำคัญซึ่งสังคมยังต้องเผชิญคือการควบคุมความรุนแรงความเห็นแก่ตัวอย่างไม่ยั้งคิด และทุกวันนี้ยังมีปัญหาซึ่งอาจไม่ได้พบบ่อยในอดีตที่ยากลำบากกว่า ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเชื่อว่าคนเราหยิ่งยโสเห็นแก่ตัวและใส่ใจแต่ตัวเอง การเสียดสีถากถางทำให้ความคิดเช่นนี้กลายเป็นสัจธรรมสากล แพร่หลายไปทั่วแต่ก็มีคนอีกมากมายที่ไม่ได้มองโลกเช่นนั้น คนกลุ่มนี้มีปัญหาตรงกันข้าม พวกเขาแบกรับภาระความรู้สึกรังเกียจตัวเองเจียดหยามตัวเองอับอายซึ่งยากจะทนรับได้ดังนั้นแทนที่จะอวดอ้างความสำคัญของตัวเองด้วยความทะนงตนคนพวกนี้กลับไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเลยทั้งยังไม่ใส่ใจในทักษะในการดูแลตัวเอง ตามความคิดของผมดูเหมือนว่าบ่อยครั้งพวกเขาไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าตัวเองสมควรได้รับการดูแลเป็นอย่างดี พวกเขาตระหนักอย่างทรมานถึงความผิดพลาดและความบกพร่องของตัวเองทั้งที่ความเป็นจริงและคิดไปเอง เขาอับอายและกังขาในคุณค่าของตัวเอง และจะภาคเพียรพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ของผู้อื่น พวกเขาหยิบยื่นความอ่อนโยนเดียวกันนี้ให้แม้แต่กับสัตว์ที่ตนคุ้นเคยแต่กลับไม่ให้มันแก่ตัวเองง่ายๆผมได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญสองประการจากคาร์ล ยุง นักจิตวิทยาเชิงลึกชาวสวิส ในเรื่องจงกระทำแก่ผู้อื่นเยี่ยงที่ท่านกระทำแก่ตัวเอง หรือจงรักเพื่อนบ้านของท่านเหมือนกับรักตัวท่านเอง บทเรียนแรกคือคำกล่าวทั้งสองนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของการทำตัวให้น่าคบ บทเรียนที่สองคือทั้งคู่เป็นสมการมากกว่าเป็นคำสั่ง ถ้าผมเป็นเพื่อนสมาชิกในครอบครัวหรือคนรักของใครบางคนผมมีหน้าที่ทางศีลธรรมที่จะต้องต่อรองเพื่อตัวเองเหมือนกับที่พวกเขาต้องต่อรองเพื่อตัวเองเช่นกัน สำหรับความสัมพันธ์ใดก็ตามที่ทั้งสองฝ่ายต่างแข็งแกร่งมันแทบไม่มีความแตกต่างระหว่างการลุกขึ้นปกป้องตัวเองเมื่อคุณถูกรังแก หรือถูกทรมานการลุกขึ้นปกป้องใครบางคนดังที่ยุงได้อธิบายไว้มันหมายถึงการยอมรับและรักคนบาปที่อยู่ในตัวเองพร้อมทั้งให้อภัยและช่วยเหลือคนอื่นๆที่ล้มลงและไม่สมบูรณ์แบบ ในช่วงเวลาอันมืดมนของผมเองในโลกใต้พิภพของจิตวิญญาณผมพบว่าตัวเองต้องอึ้งทึ่งกับความสามารถของคนเราที่จะผูกมิตรที่จะรักคู่ชีวิต พ่อแม่และลูกๆของตน และทำสิ่งที่ต้องทำเพื่อกลไกของโลกนี้ทำงานต่อไปได้ ผมรู้จักชายคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บและพิการจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขาทำงานให้บริษัทไฟฟ้าในท้องถิ่น หลายปีหลังจากเกิดอุบัติเหตุนั้น เขาทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับชายอีกคน ซึ่งเป็นโรคระบบประสาทเสื่อม ทั้งคู่ทำงานซ่อมสายไฟด้วยกัน ต่างฝ่ายต่างชดเชยความบกพร่องของอีกฝ่าย ผมเชื่อว่าวีรกรรมในชีวิตประจำวันเช่นนี้ คือกฎที่ต้องยึดถือ ไม่ใช่ข้อยกเว้น คนส่วนใหญ่ต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพที่รุนแรงไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง แต่ก็ยังทำงานได้โดยไม่ปริปากบ่น คุณจำเป็นต้องนึกถึงอนาคต และคิดว่าชีวิตของฉันน่าจะเป็นเช่นไร ถ้าฉันใส่ใจกับตัวเองอย่างเหมาะสม อาชีพใดจะท้าทายฉัน และช่วยให้ฉันได้ทำประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อที่ฉันจะได้รับภาระในส่วนของฉัน และยินดีกับผลลัพธ์ ฉันควรจะทำอะไรเมื่อฉันมีอิสรภาพที่จะยกระดับสุขภาพของฉัน เพิ่มพูนความรู้ของฉัน และทำให้ร่างกายของฉันแข็งแรง คุณต้องรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน เพื่อเริ่มต้นวาดเส้นทางของคุณ คุณต้องรู้ว่าคุณเป็นใคร เพื่อเข้าใจอาวุธที่คุณมี และเสริมกำลังให้ตัวเองได้สอดคล้องกับข้อจำกัดของคุณ คุณต้องรู้ว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน เพื่อจำกัดความโกลาหลในชีวิต และสร้างระเบียบขึ้นมาใหม่ ทั้งนำพลังแห่งความหวังอันวิเศษมาสู่โลกใบนี้ คุณต้องรู้ว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน จะได้ต่อสู้เพื่อตัวเอง จะได้ไม่ไปจบที่ความรู้สึกเหยียดหยาม คับแค้น และความโหดร้าย คุณต้องประกาศหลักการของคุณเอง เพื่อป้องกันตัวเองจากใครที่จะมาเอาเปรียบคุณอย่างไม่เหมาะสม และเพื่อที่คุณจะได้ทำงานอย่างมั่นคงปลอดภัย คุณต้องสร้างวินัยในตัวเองอย่างระมัดระวัง คุณต้องรักษาสัญญาที่ให้ไว้แก่ตัวเอง และให้รางวัลตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้ไว้ใจและกระตุ้นตัวเองได้ คุณจำเป็นต้องตัดสินว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสมากที่สุดที่จะกลายเป็นคนดีอย่างไม่ผันแปร มันคงดีที่เราจะทำให้โลกนี้ดีขึ้น สุดท้ายแล้ว สวรรค์คงไม่มาถึงเองหรอก พวกเราต้องลงมือทำให้มันเกิดขึ้น ต้องสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเอง เพื่อจะยืนหยัดต่อสู้กับเทพฝ่ายร้ายที่น่าสะพรึงกลัว และดาบเพลิงแห่งการพิพากษา อย่าประเมินพลังแห่งวิสัยทัศน์และการชี้นำต่ำเกินไป มันคือพลังที่ยากจะต้านทาน มันสามารถเปลี่ยนสิ่งที่อาจดูเหมือนอุปสรรคที่ไม่อาจข้าม ให้กลายเป็นเส้นทางเปิด และโอกาสที่ขยายกว้าง จงทำให้คนอื่นๆแข็งแกร่ง โดยเริ่มจากตัวคุณเอง ดูแลตัวคุณเอง ให้มีความหมายว่าคุณคือใคร ขัดเกลาบุคลิกภาพของคุณ เลือกจุดหมายของคุณ แล้วประกาศกร้าวถึงการดำรงอยู่ของคุณ เช่นที่นักปราชญ์ชาวเยอรมันผู้ยิ่งใหญ่ในศตวรรษที่ สิบเก้า ฟรีดริช นิตเชอร์ ได้กล่าวไว้อย่างชาญฉลาดว่า คนที่รู้ว่ามีชีวิตอยู่ทำไม จะทนได้แทบทุกอย่าง คุณกำกับทิศทางให้โลกบนวิถีเอียงใบนี้ หันสู่สวรรค์อีกนิด และห่างนรกอีกหน่อยได้ เมื่อได้เข้าใจนรก คุณค้นคว้าเกี่ยวกับมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนรกส่วนตัวของคุณแล้ว คุณจะตัดสินได้ว่าจะไม่ไปที่นั่นหรือจะสร้างมันขึ้นมา คุณวางหมุดหมายที่อื่นได้จริงๆ แล้วคุณอุทิศชีวิตเพื่อการนี้ได้ และนี่เองที่มอบความหมายให้แก่คุณ ความหมายที่สำคัญนี่เอง จะช่วยให้การดำรงอยู่อันเจ็บปวดของคุณมีเหตุผลขึ้นมา โอเคครับ รักตัวเอง ดูแลตัวเอง เห็นแก่ตัวพอประมาณ ทำตัวเราเองให้แข็งแกร่งแข็งแรง แล้วคุณจึงจะสามารถรักคนอื่น เห็นแก่คนอื่น และช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงนะครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ